เจ๊เข้าใจเจ๊เข้าใจเป็นเจ๊เจ๊ก็เข้าใจค่ะนะสมมติว่าเจ๊ไปอยู่กลุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็อยากได้เลขอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ไม่อยากให้เลขมันให้คนอื่นมาเห็นเลขเจ๊เข้าใจแต่บางครั้งอะเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถไปจับมือใครดมได้ว่าเอ้ยใครเป็นคนเอาเลขออกจากกลุ่มวะนู่นนี่นั่นใช่ไหม นั่นแหละ เราก็ไม่รู้ใครเป็นใคร ใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้มันออกไปได้ยังไงใครเป็นคนเอาไปหรือยังไงนะคะ อันเนี้ย ไม่สามารถจัดการให้ได้นะคะบอกว่าเจ๊อย่าเอาเลขหลุดอย่าให้เลขหลุดออกจากกลุ่มนะคะให้เฉพาะในกลุ่มเจ๊ก็ให้เฉพาะในกลุ่มอยู่แล้วถึงเจ๊ไม่เอามาโพสต์คนอื่นเขาก็ไปโพสต์ต่างๆนานา เราก็ไม่สามารถจัดการตรงนี้ได้อยู่แล้วมันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่มีใครสามารถจัดการได้หรอกค่ะไอ้เลขหลุดออกจากกลุ่ม นะบางครั้งให้เฉพาะแค่ในกลุ่มนู่นดังไปยัน TikTok YouTube เอาไปทั่วหมดแล้วค่ะ นะคะ สวัสดี 13,000 ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วเจ๊ฝากแค่แชร์เดียวพอนะคะตอนนี้ยังไม่มีการลงเลขใดๆทั้งสิ้นค่ะเดี๋ยวจะมาแจ้งนะคะว่าจะลงให้ในกลุ่มวันจันทร์ นะคะวันจันทร์วันที่11วันจันทร์นะคะจะลงให้นะคะวันจันทร์ ตอนเช้า พอมาตอนนี้ไลน์มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ว่า แอดมินส่งเลขไป คนอื่นไม่เห็นอะไรประมาณนี้ค่ะ วิไลน์มันมีปัญหาเนาะช่วงเนี้ย ไม่สามารถจริงไม่สามารถจัดการได้อันนี้จริงๆเราต้องบอกว่าเราไม่สามารถจัดการได้จริงๆนะคะ บางครั้งบอกอย่าให้เลขหลุดออกจากกลุ่มนะคะเราก็ทำไม่ได้อ่ะเราก็ไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ ใครเป็นคนเอาไปอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้วันดีเป็นวันที่9ค่ะโอเค สำหรับฮานอยนะคะมันก็ไปเข้าที่ VIP มา2วันแล้วแต่รอบปกติเนี่ยมันไม่มานะคะก็พยายามนะคะก็ถามว่าเจ๊พยายามไหมก็พยายามสุดความสามารถนะคะก็อยากจะให้มันมาในรอบปกติ นะคะเพราะว่าเราเข้าใจว่าทุกคนเล่น เน้นที่ปกติกันซะส่วนใหญ่ นะคะก็พยายามนะคะสุดความสามารถเพียงแค่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรแค่นั้นเองนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ 13,000 ท่านนะจริงๆจะไม่สามารถรู้ได้ค่ะว่ามันจะมานอยไหนหรืออะไรแต่เราใช้สูตรเราใช้สถิติเราใช้การคำนวณจากฮานอยปกติ นะคะ ไม่บางคนบอกว่าเจ๊ให้เฉพาะแค่ในกลุ่มได้ไหมอย่าให้เลขหลุดออกจากกลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มมาแล้วเราก็อยากได้เลขในกลุ่มเราเข้าใจเราก็ให้เฉพาะแค่ในกลุ่มนะคะบางครั้งอะเพจปลอมมันเอาไปโพสต์อย่างเงี้ยนะคะเขาก็หาว่าอุ๊ย ปล่อยเลขแล้วเจ๊ปล่อยเลขแล้วหนูยังไม่อยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจแต่เจ๊ไม่เคยโพสต์นะอุ๊ย วันจันทร์ค่ะจะลงเลขให้นะคะมาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็ให้เหมือนเดิมแหละค่ะ นะคะให้เหมือนที่เคยให้แหละค่ะ ไม่สามารถฟันธงแล้วก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะมาหรือไม่มานะคะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ11ค่ะวันที่11วันจันทร์ค่ะจะลงให้นะคะ ใครอยากได้ฮานอยจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปขอแอดมินนะคะ ไลน์ก็มามีปัญหาอะไรก็ไม่รู้แอดมินส่งแนวทางไม่ได้ส่งแนวทางลงกลุ่มไปนะคะสมาชิกในกลุ่มไม่เห็นแนวทางที่แอดมินลงแต่แอดมินเห็นคนเดียวตอนนี้ไลน์มันก็มีปัญหา นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะเราจัดการ ได้ นะคะ เลขลงให้วันที่11ใครอยู่ในกลุ่มรอเลยนะคะ แต่ถ้าเลขหลุดออกจากกลุ่มอันนี้เจ๊ไม่สามารถบังไอ้นี่ได้นะคุณแม่ อ่ะโอเค พิมพ์พร้อมเลยค่ะฮานอย ใครมาไม่ทันจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะรัฐบาลลงให้วันที่11ค่ะวันจันทร์มีหวยลาวด้วย เข้าใจกันเนาะทุกคน เราเข้าใจทุกคนเราเข้าใจเราเข้าใจค่ะเราเข้าใจแต่บางครั้งเราไม่สามารถทำได้จริงๆว่าการที่ห้ามให้ใครเอาเลขออกจากกลุ่มหรือยังไงเราไม่สามารถทำได้จริงๆนะคะ และเราไม่รู้ใครเป็นใครใครเป็นคนเอาออกอันนี้เราไม่รู้จริงๆนะคะ บางคนบอกอุ้ยทำไมเลขหลุดออกจากกลุ่มแล้วคะเจ๊ ทำแบบนี้ได้ยังไงคะอันนี้เราไม่สามารถจัดการได้เราไม่สามารถไอ้นี่ได้จริงๆค่ะ นะคะ เราก็ทำเต็มที่ จริงๆแล้วเป็นคนอื่นเขาไม่สนใจหรอกนะเรื่องสมาชิกอะโอ้เขาจะวางเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะแต่เจ๊ก็ต้องชี้แจงให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็ได้ฟัง นะคะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคุณต้องเข้าใจเราด้วย นะคะ ทำไมเลขถึงหลุดออกจากกลุ่มแล้วเราจะเข้ากลุ่มกันมาทำไมอ้าว เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันหลุดออกไปได้ยังไงเราก็วางให้เฉพาะแค่ในกลุ่มนั่นแหละค่ะ นะคะ แล้วก็ปลอมเปิมก็เยอะแยะไปหมดไม่รู้จะปลอมอะไรกันนะกันหนาก็ไม่รู้ ทำเราก็ไม่เข้าใจแล้วเขาทำเพื่ออะไร นะคะเขาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ คนที่ปลอมใบเจ๊ก็ไม่รู้เขาทำเพื่ออะไร มันเคยมีนะปีที่แล้วเนี่ยช่วงนั้นดังก็ดังอยู่พอสมควรช่วงนี้ช่วงของเลขประมูล อีห่าเอ้ยมีคนมาปลอมเลข จะเล่าให้ฟังมีคนมาปลอมเลขนะคะมีคนมาปลอมเลขเจ มันปลอมว่าปลอม04แต่อีตัวจริงอ่ะ ตอนนั้นดราม่าเยอะมาก ทำไมจะต้องดราม่ากัน เจออะไรแต่ดราม่าเนาะเหมือนงวดนั้นเลขประมูลเจ๊จะให้ 58หรือยังไงเนี่ยแหละเลขประมูล58แต่ใบปลอมมาเกลื่อนเลยใบปลอมไม่รู้ว่าทำปลอมกันมาเพื่ออะไรอีใบปลอมมันทำ04และอีงวดนั้นนะหวยมันออก40ล่างแล้วก็04บน คนก็ทัวร์ลงด่าเจ๊บอกว่าอ้าวแล้วทำไมใบปลอมเลขมันเข้าทำไมใบจริงมันไม่เข้ามันยังไงคะอ้าวแล้วหนูจะไปรู้หรอ จริงๆนางปีประมาณปีที่แล้วค่ะใบจริงให้58ใบปลอมให้40แล้วงวดนั้นหวยมันออก40ล่างแล้วก็404บนก็คือ40ล่าง04บนเลยคนก็ด่ามาบอกว่าทำไมใบปลอมมันเข้า เจ๊ยังไงกันแน่ หลอกลวงเอ้า ให้เลขไม่เข้าก็หลอกไปหาว่าเราหลอกลวงหนูไม่เคยหลอกลวงใครนะคะหนูให้ไปคุณอยากตามคุณก็อยากตามคุณไม่อยากตามไม่ได้ซีเรียสนะคะหนูก็ไม่ได้บังคับนะคะหนูให้เป็นเพียงแนวทางคุณชอบอ่ะอุ้ยชอบเลขเจ๊ฟองเบียร์จังเลยงวดนี้เดี๋ยวลองซื้อดีกว่าลองตามดูดีกว่านะคะอ่ะโอเคได้อุ้ยงวดนี้เลขเจ๊ฟองเบียร์ไม่น่ารักเลยเลขไม่สวยเลยไม่ ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ยังไม่ตามหนูก็ไม่ได้บังคับอยู่แล้วนะคะ จริงไหม บอกอุ้ยลูกงวดนี้เลขเจ๊ฟองเบียร์น่ารักมากเลยสวยอะพี่ชอบมากเลยอะพี่ลองขอตามสัก5 บาท 10 บาทซื้อลอตเตอรี่สักใบ2ใบดีกว่านะคะ ก็โอเค หนูไม่ได้บังคับหนูให้หนูก็ให้ของหนูมานมนานกาเลยแล้วเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็โดนด่ามาสารพัดสารเพแล้ว นะคะ ไม่ดราม่าเนาะบางคนแบบ ทำไมเข้าบางคนบอกว่าทำไมไม่เข้าคะงวดเนี้ยเอ้า แล้วหนูจะรู้ไหมเนี่ย งวดที่แล้วเขาถามว่าเอ้ยเจ๊ขาทำไมรัฐบาลงวดนี้ไม่เข้าคะ แล้วจะให้หนูตอบยังไงอ่ะก็มันไม่เข้าอ่ะ ก็มันไม่เข้าจะให้หนูตอบยังไงคุณแม่ เหมือนล็อกได้ อ่ะโอเคนะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะคุณแม่ ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะสำหรับฮานอย ใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะฮานอยมันมีทุกวันอยู่แล้วค่ะ นะคะชอบวันนี้โอ๊ยฮานอยวันนี้เบื่อจังเลยไม่ค่อยอยากเล่นเลยก็ไม่เป็นไรค่ะหนูก็เป็นอย่างนั้นแหละแม่หนูฮานอยมีทุกวันหนูให้ทุกวันตัวหนูเองหนูก็ไม่ได้เล่นทุกวันนะคะแต่หนูต้องให้อยู่แล้วมันเป็นแบบ มันเป็นเรื่องปกติที่หนูจะต้องให้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าสมาชิกในกลุ่มมีหลายหมื่นมีเป็นแสนคนหนูไม่สามารถไปดูใจเดาใจเขาได้เว้ยวันนี้เขาอยากเล่นไหมวะวันนี้เขาไม่อยากเล่นเปล่าวะวันนี้เขาอยากเล่นหรือเขาไม่อยากเล่นวะหนูก็ต้องลงเป็นตามปกติของหนูอยู่แล้วนะคะแต่ส่วนเรื่องของถ้าถาม ความรู้สึกหนูนะมันมีทุกวันเราก็ไม่ต้องเล่นทุกวันก็ได้แล้วก็แล้วแต่ความชอบเราเราอยากตามเราอยากเล่นเราก็เล่นไม่อยากเล่นเราก็ไม่เล่นก็แค่นั้นนะเอ้ยเนาะ ฮานอยมีทุกวันบางวันหนูก็อยากเล่นหนูก็เล่นนะบางวันหนูไม่อยากเล่นหนูก็ไม่เล่นหนูมาไลฟ์สดบอกอ่ะเราก็จะไปรู้ไหมเนาะแม่เอ้ยว่าใครเขาอยากเล่นหรือไม่เล่นรัฐบาลวันที่11ค่ะวันจันทร์นะคะเดี๋ยวจะลงให้ในกลุ่มก่อนเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ให้ในกลุ่มก่อนแน่นอนเดี๋ยวจะลงตั้งแต่ตี 5เลยพระยังไม่บิณฑบาตแล้วลงเลยค่ะ เลิศไหม เลิศเลยแต่ถ้าเรื่องเลขหลุดออกจากกลุ่มอันนี้เจ๊ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ7ค่ะวันนี้ฟัน7ค่ะ ชี้แจงวันจันทร์นะคะ อ่ะ